เอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่องโอมมี่กันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำตามคอนเทนต์ที่น้องๆขอเข้ามานะครับนั่นคือการจีบสาว EP 2นะครับผมขอกันมาเยอะใช่ป่ะแบบอยากต่อกันใช่ป่ะก็ได้นะครับอยากได้วาร์ปสาวกันในทีพวกเองอ่ะพี่รู้นะคือแบบชอบกันในทีสาวๆอ่ะพี่ก็จัดให้ตามที่น้องขอกันมาเลยนะครับคือแบบชอบกันมากก็จัดให้เลยละกันพี่บอกเลยนะคลิปนี้นะน่ารักเหมือนคลิปที่แล้วอาจจะน่ารักกว่านิดหน่อยด้วยนะคลิปก่อนนะน้องเนวบอกพี่โอมคะเช็ดหนูคือแบบพังเลยโอ้โหพวกเองไปถล่มแล้วจนเช็ดน้องเขาพังอะก็เกินไปหรือเปล่าโอ้โหก็ทักไปแล้วก็อย่าลืมไปซื้อของน้องเขาด้วยนะคลิปที่แล้วอ่ะเอาละครับส่วนคลิปนี้พี่ก็จะทำจีบสาวเหมือนเดิมนะครับตามที่น้องๆขอนะวันนี้นะครับพี่มากับน้องพีนะครับราชา X3 แล้วก็น้องฟิล์มนะครับแล้วก็คนสุดท้ายก็คือแฟนของน้องพีนะครับนั่นก็คือพี่แตนนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะแปะช่องน้องพีไว้ให้นะครับเผื่อน้องๆคนไหนแบบอยากดูเบื้องหลังอะไรแบบนี้ของช่องพี่ก็อยู่ที่ช่องน้องพีนะครับน้องพีแบบสดๆเลยคือแบบไม่มีการตัดเลยนะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับน้องๆส่วนวันนี้จะมีสาวๆน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันเลยนะครับแต่พี่บอกเลยว่าน่ารักมากนะครับน่ารักจริงๆคนนี้คือแบบเห็นแล้วแบบหวานใจเลยอะแบบป๊าดสเปคเลยอะส่วนท่าทางหลักที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็คือท่าปักธงนะครับท่านี้นะนี่โอ้โหไม่พร้อมนะครับน้องฟิล์มน่าจะไม่อยู่นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเอาใหม่นะครับอยากแบบ3ธงพร้อมๆมาแบบตึงๆเลยนะเดี๋ยวกดใหม่นะครับปักธงนะนี่ก็พร้อมเพรียงกันเลยนะครับก็สุดยอดผมบอกเลยตึงจัดท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาสู่ห้องแรกแล้วนะครับห้องแรกผมจะมาคนเดียวนะครับแบบห้องแรกไม่ได้มากับใครไงตอนแรกนะครับพี่ก็อัดคนเดียวแหละแต่ตอนหลังน้องพีก็มาชวนพี่ไปอัดด้วยนะครับก็ขอบคุณน้องพีมากนะครับที่ชวนพี่ไปอัดดูดิโอ้โหไม่สาวกล้ามทองท่านผู้ชมดูดิกล้ามทองทั้งนั้นนะห้องเนี้ยโอ้โหอยู่แมวด้วยกับหัวจิ้งจอกท่านผู้ชมเอาเรื่องนะครับโอ้โหน่ารักคนลุกก็น่ารักท่านผู้ชมคนนี้คนนี้คนนี้แบบหมวกอย่างนี้ใช่เลยท่านผู้ชมใช่เลยแบบส่งมาเพื่อผมคนเนี้ยเปิดก็หัวใจไปเลยละกันเขายืนเฉยอะท่านผู้ชมเขาไม่ย่อยผมมาเอาหัวใจอีกทีถึงนี้เขายืนเฉยอะท่านผู้ชมเขาหลับปะเนี่ยก็กดขำท่านผู้ชมโอ้โหคืนเอ้ยขอให้หัวใจคืนท่านผู้ชมขอให้หัวใจคืนด้วยน่ารักนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บนึงนะขั้นแรกก็ทักทายเขาก่อนนะครับสวัสดีครับเราคนมีมารยาทไงจีบสาวทั้งทีก็แบบมีมารยาทหน่อยละกันท่านผู้ชมเขาเงียบไปเลยอะคนเนี้ยฮัลโหลอยู่ไหมครับสุดสวย เขาบอกว่าดีครับเฮ้ยเขาอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพิมพ์ต่อเลยนะถามชื่อท่านผู้ชมอย่างแรกนะครับเราต้องถามชื่อนะชื่ออะไรอันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหาเอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไปข้างหลังเติมให้หน่อยด้วยอะไรครับหน้าไปสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาจีบสาวกันก่อนนะครับทุกคนโอ้ยเขาแอคเดี๋ยวเจอกันคนที่แอคอะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแน่นอนชื่อสนุกนะครับทุกคนโอ้โหชื่อก็น่ารักนะครับไม่เล่นดีกว่าจริงๆผมรู้นะมีผู้ชายหลายคนอยากเล่นเหมือนผมนะพวกเองนะมันร้ายมาดูกันนะครับว่าเขาจะมีแฟนหรือยังน่าจะมีแล้วแหละครับแฟนก็ยืนอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยผมเองอะไรผู้ชายคนนี้อะไรมีอะไรครับเอ้าท่านผู้ชมมาด่าผมไก่ โอ้คนนี้ก็แฟนไม่มีแต่อันนั้นมาด่าผมไกลอ่ะเดี๋ยวเจอกันขอจีบสาวแป๊บนึงถ้าไม่มีแฟนนะครับน้องพี่แนะนำนะเดี๋ยวพี่เป็นให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเป็นให้เองคนเนี้ยก็เอาหัวใจไปทีนึงเลยละกันโอ้โหมุกนี้คือแบบผมได้มาจาก FC นะครับ FC แบบพิมพ์มาไงผมก็เลยมาจัดให้นะครับโอ้เขาขำมาทุกคนเขาขำเอ้ยขอหัวใจคืนไอ้นั่นก็แอคจังเดี๋ยวเจอกันไม่ได้หวั่นหรอกจริงๆอะไรพ่อหนุ่มมีอะไรเอาหัวใจไปทีนึงก่อนก็ตามด้วย AK มังกรฟ้าเลยนะครับก็มาดิครับก็มีเหมือนกันนะก็ไม่ได้หวั่นหรอกก็มาดิก็มาดิโอ้ยสกาวอะสกาวอะสกาวผมก็มีก็มาดิครับไม่ได้หวั่นนะครับเห็นแต่งชุดบอทอย่างนี้แล้วเจอกันนะผมบอกเลยโอ้ยเอาว่ะ MP แล้วไงอะครับมีเหมือนกันนะมีหมดผมพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมี stun นะผมบอกเลยมี stun เจอผมว่าเอาว่ะลูกซองว่ะลูกซองเหรอครับผมก็มีนะก็ไม่เคยหวั่นนะครับน้องๆมาดิก็มาดิผมต้องหวั่นให้ปะเนี่ยโอ้ย XM8 แล้วทุกคนมาดิ XM8 ก็มีอะครับก็ไม่ได้กลัวหรอกครับดูชื่อเขาไว้นะทุกคนมีครบอะครับน้องๆโทษทีนะแต่ผมจะยังไม่ปักธงนะครับเราคิดว่าเราหมดก่อนนะครับน้องๆก็มาดิแบบผมขอกดทุกท่าก่อนเฮ้ยท่านผู้ชมเกินมันมีปักธงด้วยท่านผู้ชมโอ้โหเจอเดี๋ยวเอาละได้สวยดีได้เล่นดีได้เล่นดีของผมผมยังไม่ปักนะครับท่านผู้ชมผมให้มันได้ใจไปก่อนว่าผมไม่มีให้เด็กมันได้ใจโอ้กดขำกดขำหมอกดขำหมอกดขำก็ปักหน้าไปเลยละกันก็มาดิครับก็มีเหมือนกันนะก็มาดิผมก็มีอ่ะก็มีอ่ะก็มาดิก็มีเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้หวั่นหรอกก็มีอ่ะเปิดมาห้องแรกก็ตึงเลยนะครับน้องๆคือแบบโอ้โหเจอปักธงอ่ะท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าก็วัยรุ่นมีธงเจอกันก็ขอทักทายกันหน่อยละกันนะครับผู้สาวแบบถึงกับอึ้งอ่ะท่านผู้ชมดูดิผมขอวาร์ปให้นะครับผมไม่ลืมแน่นอนนะครับวาร์ปแล้วผมจะไม่เก็บไว้คนเดียวนะแบบน้องๆบางคนมีพิมพ์แซวนะแบบพี่โอมขอหลายคนนะแต่เก็บไว้อะไม่มีนะพวกเองอย่าตาดีนะเกินไปพวกเองอะนี่นะครับก็ขอให้เห็นกันเลยนะน้องๆถ้าแบบเขาบอกว่าได้ก็คือเดี๋ยวพี่ขึ้นวาร์ปให้นะครับก็ตอนนี้พี่ก็ได้วาร์ปมาแล้วแหละเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะเดี๋ยวรอคำตอบเขาก่อนนะจากที่คุยกันน้องเขาบอกว่าได้นะครับนี่นะน้องเขาบอกว่าได้นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นวาร์ปไปตรงนี้เลยนะอันนี้คือเฟซเขานะครับน้องๆคือแบบโอ้โหน่ารักปะถ้าน่ารักไม่พอนะครับอันนี้คืออีกรูปหนึ่งเลยนะของจริงว่าท่านผู้ชมน่ารักมากนะครับแต่คนนี้พี่จองนะน้องๆไม่ต้องทักไปนะเจ้าของช่องเขาห่วงนะครับคนเนี้ยผมยอกนะครับน้องๆก็ทักไปทักทายเขาได้นะครับทักไปแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์รูปกดติดตามให้เขาด้วยนะเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมคือแบบเจอแต่สาวๆน่ารักอะช่องนี้คือแบบน่าติดตามน่าดูอะแบบตาเป็นมันนะผมบอกเลยผู้ชายแต่ละคนนะโอ้โหเป็นผู้สาว clan T2N ด้วยนะครับทุกคนคนนี้โอ้โหอย่างตึงผมบอกเลยนี่ clan T2N ซะด้วยตึงจัดตึงไม่พอแถมน่ารักด้วยนะครับก่อนไปก็ขอปักธงให้เขาสักครั้งละกัน นี่ปักธงแอคสาวไปทีนึงเป็นไงล่ะหัวเด็กนรกเป็นไงล่ะเหวอไปดิไม่มีสาวไอแอคอะเราอะเอาละครับท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ห้องหน้าครับไปกันเลยครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่2กันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าห้องที่2เราจะเจออะไรกันบ้างนะครับจะได้จีบสาวหรือเปล่าหรือจะได้เจอไฮไลท์อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะท่านผู้ชมเห็นชื่อแล้วคุ้นๆไหมครับ T2N เมื่อกี้คุ้นๆไหม คุ้นๆนะเปล่าแอมพี่ก็บอกเลยว่าพี่ก็ไวเหมือนกันนะน้องๆก่อนแบบจะให้วับน้องๆพี่ก็ขอแบบเช็คของก่อนละกันว่าดีหรือเปล่าถ้าของไม่ดีพี่ก็ไม่กล้าเอามานำเสนอให้น้องๆดูกันไงอันนี้คือแบบงานคุณภาพนะครับแบบเกรดแบบ Triple S นะครับน่ารักแบบเกินต้านนะครับแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบใจละลายเลยนะครับคนนี้ของจริงผู้ชมครับดูดิครับคือแบบคนนี้แบบโอ้โหดูดิแต่งชุดไปแล้วดันมีคนมาแต่งเหมือนกันด้วยก็เกินไปมันก็บังเอิญกันเฮ้ย ท่านผู้ชม อะไรวะนะเอามาได้ไงอ่ะท่านผู้ชมอย่าบอกนะว่าผมเจอพระเจ้าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเอามาไงอ่ะพระเจ้าท่านผู้ชมผมเจอพระเจ้าในโซนลองพิมพ์ให้เขาบินนะครับท่านผู้ชมบินหน่อยบินหน่อยพระเจ้าครับบินให้ผมดูหน่อยผมอยากเห็นพระเจ้าบินเป็นพระเจ้าจริงต้องบินได้ครับทุกคน เอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วนะครับบินขึ้นไปแล้วโอ้ยเกินท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าดีนะเจอในโซนถ้าเจอในแรงนึงผมแบบร้องไห้นะครับดีนะครับอันนี้คือเจอในโซนนะโอ้โหเอารถไม้ขับเล่นด้วยคือแบบตึงเกินไปหรือเปล่านายอะก็ของจริงเกินไปหรือเปล่าแล้วสปอร์ตไหมเราหน่อยได้ปะแบบเราจะแอคสาวอะสปอร์ตรอๆอะน้องชายแบบสปอร์ตไหมพี่หน่อยได้ไหมไอ้โปรเอาสปอร์ตมาให้ด้วยวะเอ้ยเอาว่ะบินไปแล้วท่านผู้ชมบินไปแล้วของจริงนะครับเอ้ยบินด้วยเอาว่ะเอาแล้วบินแล้วก็หลงเอาคิดว่าจะไปเอาสปอร์ตมาให้ไปเอาสปอร์ตมาให้ปะเนี่ยแบบเจอของดีเฉยนะครับท่านผู้ชมคือแบบโอ้โห1 ในล้านมาเนี่ยสคริปต์ว่าเจอยากแล้วก็เจอนี่หน่อยเป็นไงโปรก็เจอนี่หน่อยเป็นไงสคริปต์แบบว่าเจอยากแล้วนะครับอันนี้คือเราเจอโปรนะครับคือแบบโอ้โหเฮฮากันไปดิผมอยากขี่รถอะผมอยากขี่รถคันนี้รถบัมป์เขาเรียกผมอยากขี่คันนี้โอ้ขอขี่หน่อยได้ไหมครับอยากขี่คันนี้ผมว่ามันเท่น่าดูนะท่านผู้ชมแบบมีคนเดียวที่ขี่ได้ในโซนอะ เอ้ยผมขอเอ้าพระเจ้าผมขอขึ้นได้ไหมนายไปเอาคันใหม่ได้ปะ โอ้โหคนข้างหลังถามว่าใครปักนะครับผมปักขนาดนั้นก็ยังไม่รู้อีกเหรอโอ้เขาขับไปแล้วอะครับท่านผู้ชมขอขี่หน่อยไม่ได้หรอโอ้โหผมอยากขี่อะท่านผู้ชมมันเท่น่าดูเลยได้ขี่อะเอ้ยเอามาหน่อยแบ่งปันให้ผมหน่อยได้ปะล่ะลงได้ปะลงได้ปะลงหน่อยเอ้ยเขาลงให้ผมท่านผู้ชมเอ้ยอย่าของพี่ไอ้น้องของพี่คันนี้มันของพี่ท่านผู้ชมดูดิอย่างตึงต้องถ่ายกับปักธงจริงๆต้องถ่ายกับปักธง คนจะได้สงสัยนะว่าเอาไปทำปกคลิปนะคนจะได้สงสัยว่าเอามาได้ไงนะครับโคตรจะตึงเกินไปโอ้ยนี่โอ้โหปักธงแล้วก็ข้างหลังแอคหน่อยละกันแอคกับรถหน่อยละกันเอาดิเคยทำเหมือนผมได้บ้างปะล่ะต้องโหลดโปรถ้าจะทำอย่างนี้ได้อะตึงจัดตึงจัดมีปักธงยังไม่ตึงเท่าเอารถออกมาจากนั่นได้เลยนะครับทุกคนผมบอกเลยสุดจริงๆนะครับพวกนี้โอ้ยดูดิขับอย่างเพลินนะทุกคนแต่พี่ก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนไปเล่นโปรกันนะครับคือแบบมันจะทำให้สังคมเกมแบบแย่ลงแย่ลงแบบคนก็ไม่อยากเล่นนะครับแบบมันอันนี้คือแบบดูเป็นสนุกสนานเฉยๆนะอย่าไปคิดมากนะครับแต่ถ้าแบบน้องๆแบบเอ้ยเห็นแล้วเท่จังอยากไปเล่นโปรก็พี่แบบ ห้ามเลยนะครับแบบอย่าไปเล่นนะครับมันทำให้แบบคนอื่นไม่อยากเล่นด้วยครับทุกคนคือแบบไปเจอใน rank ก็แบบเฮ้ยคนนี้โปรแล้วแบบโดนยิงมันก็น่าเบื่อนะครับเพราะว่าเขาโปรเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะเราก็อย่าไปเล่นนะครับมันไม่ดีนะครับเราต้องแบบพัฒนาสังคมเกมให้ดีขึ้นนะครับน้องๆเมื่อกี้ก็มัวแต่บ่นนะครับผู้สาวขอรถเราก็ต้องให้ผู้สาวนะครับทุกคนโอ้โหเอาว่ะแอคว่ะแอคว่ะเอามาดีแอคด้วยได้ปะล่ะแอคด้วยได้ปะล่ะทำเหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะแต่มาด้วยกันนะแอคด้วยได้ปะล่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าผมปักธงอีกรอบจะเป็นยังไงตึงจัดผมบอกเลยห้องเนี้ยคือแบบขอแอคให้จบก่อนละกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนห้องนะครับคือแบบเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยผู้สาวมาแอคด้วยว่ะเอาเรื่องผมขอไปฝั่งนู้นดีกว่าให้น้องเขาอยู่ตรงกลางนะครับสองธงตรงกลางเลยขอนด้วยนะกลัวจัดผมบอกเลยขอนนะผมกลัวจัดอะเอาว่ะน้องเขา XM8 ก็มีเหมือนกันเอาดีลูกซองมีไหมลูกซองมีไหมดูกันนะครับว่าน้องก็จะมีกี่ท่านี่ลูกซองก็มีเหมือนกันเฮ้ยสวยว่ะทุกคนดูดิสวยจัดเลยนะครับสวยจริงๆนะดูดิผมชอบมากเลยดูสีดิโอ้โหสวยจริงท่าต่อไปนะครับ XM8 XM8 กดใหม่กดใหม่กดใหม่3คนนี้3คนเท่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสกาเมกาโลดอนนะครับเพราะยังไม่ได้กดนะสกาเขามีหรือเปล่ามาดูกันนะครับนี่สกามีไหมสกามีไหมโอ้ยมีนะครับทุกคนตึงจัดตึงจริงนะครับคนเนี้ยขอวาร์ปที่บ้านทุกคนอยากได้วาร์ปกันป่ะล่ะหนุ่มๆเอาไงครับอยากได้วาร์ปไหมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปนี้น้องๆคอมเมนต์กันเลยว่าพี่โอมถ้าเจอสาวสวยๆแต่งชุดตึงๆขอวาร์ปให้หน่อยถ้าอยากได้อย่างนั้นคอมเมนต์กันมาเลยเดี๋ยวถ้าแบบพี่เจอพี่ขอให้เลยเราก็จะกลายเป็นช่องแจกวาร์ปแบบเต็มที่เลยนะครับแบบนั้นนะคือแบบหนุ่มๆดูกันเต็มนะครับนี่อย่างตึงผมบอกเลยนี่ถ้าปักธงแล้วแจกวาร์ปท่านผู้ชมเฮ้ยคอนเทนต์นี้น่าทำนะครับเอ้าสองคนเลยเหรอน้องก็บอกเอ้าก็ของจริงอะครับน้องๆคนมันตึงนะครับน้องฟลุกก็บอกไปเลยนะครับว่ามาด้วยกันนะ แต่คนนี้ก็ตึงมากนะครับแบบมีปืนเรียกครบเลยอะตึงจริงนะครับขาดแค่ปักธงอีกตึงมากนะครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมผมว่าห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ห้องหน้านะครับทุกคนไปกันเลยครับ เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่3กันแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมีแบบแขกรับเชิญคนดังมานะครับคนดังใน TikTok นะครับน้องๆน่าจะรู้จักกันนี้นะครับนั่นก็คือเจ๊มอมแมมนะครับสุดปะล่ะช่องพี่เจ๊มอมแมมก็ออกแล้วอะขาดใครอีกอะเดี๋ยวราชาหล่อเท่นะครับพี่ก็อยากทำคลิปกับพี่อาร์มนะครับใครที่อยากให้พี่ทำคลิปกับพี่อาร์มก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าพี่ครับทำคลิปกับพี่อาร์มได้ไหมหรือไม่ก็พี่ครับทำคลิปกับพี่อาร์มหน่อยได้ไหมถ้าคนคอมเมนต์เยอะพี่จะไปขอพี่อาร์มทำคลิปด้วยนะครับทุกคนอยากรู้ไหมครับราชาหล่อเท่ X ราชาสี่ธงโอ้โหโคตรตึงทุกคนของจริงนะครับตึงจัดผมบอกเลยถ้าน้องๆอยากดูก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับถ้าแบบคนอยากดูเยอะพี่ก็จะทำให้นะครับส่วนในห้องนี้พี่ก็จะมีคอนเทนต์มาแล้วนะครับห้องนี้ก็คือเดี๋ยวพี่จะ act กันเองนะครับแบบคนอื่นไม่รู้แน่นอนนะครับว่าเรามาด้วยกันเราก็จะทำเป็น act กันแล้วก็ปักธงกันนะเราจะมาดูกันนะครับว่าคนในโซนเห็นว่าเรา act กันแล้วก็ปักธงมีกัน2คนมันจะเป็นยังไงนะพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าคนในโซนเห็นแบบ act กันสุดท้ายก็มีปักธงกันทั้งคู่คนในโซนจะรู้สึกกันยังไงนะ เดี๋ยวรอให้น้องพีไปประจำที่ก่อนนะครับก็แต่งชุดมาคนละสายนะครับน้องพีสายขาวส่วนพี่คือแบบชุดแต่งงานสีดำก็ตึงเหมือนกันนะครับน้องๆก็มาดิก็มาดิพีก็มาดิรอพีเปิดก่อนนะครับมาดิเปิดก่อนเสียเปรียบเอาดิเปิดแล้วนะครับเปิดด้วย AK มังกรฟ้านะเอาว่ะเขาสองคนว่ะเจ๊มอมแมมเอาด้วยนะครับเปิดก่อนเสียเปรียบนะครับผมพูดแค่นี้เลยก็มาดิครับเปิดก่อนเสียเปรียบก็มาดิเอาไงล่ะเอาไงล่ะเอาว่าท่านผู้ชมเขากดท่าสกานะครับสกาเหรอครับผมก็มีนะแป๊บนึงนะครับมาดิสกาผมก็มีอะครับก็มาดิก็ตึงเหมือนกันที่บ้านผมเลี้ยงฉลามนะครับตอนนี้คนในโซนก็แบบยืนดูนะแต่ไม่ได้เยอะอะไรขังอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเอาว่า MP40 ก็มาดิ MP40 ก็มาดิครับแต่มันจะขังอะไรเนี่ยอยากขังน้องเดี๋ยวคลิปพี่เสีย ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับอันนี้คือแบบพอขังแล้วคลิปมันจะเสียนะครับน้องช่วยพี่หน่อยอยากขังพี่ได้ปะเนี่ยฮัลโหลผมอยากให้แบบทำเหมือน PUBG อ่ะแบบเปิดไมค์คุยกับทั้งโซนเลยอ่ะมันจะได้แบบสนุกสนานนะแบบเฮฮาปาร์ตี้เลยผมพูดแค่นี้แหละคืองานแบบเฮฮามากอะเหมือนตอนโดดร่มนะครับแบบพูดกันทั้งเครื่องบินโอ้โหท้ากันลงอยากลงไหนก็ท้ากันเลยอะคนในโซนก็ไม่ค่อยสนใจนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาปักธงกันดูนะว่าคนในโซนจะสนใจหรือเปล่าก็ผมจะให้น้องพีเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องพีเปิดส่วนผมก็จะกดท่าเต้นก่อนนะครับผมแบบทำทรงเป็นไม่มีปักธงไงอยากรู้นะครับว่าคนในโซนจะเป็นยังไงโอ้ดูดิดูดิไปอยู่ข้างน้องพีกันเต็มเลยท่านผู้ชมแต่ข้างหลังก็สร้างเวทีกันนะครับถ้าผมไปปักข้างบนผมว่ามันน่าจะเท่น่าดูเลยนะดูดิท่านผู้ชมน้องบอทคนนั้นน้องคนที่แต่งตัวบอทอะแบบไปดูข้างพีเลยอะผมว่าเราขึ้นไปปักกันบนเวทีดีกว่าพีจริงๆตึงจัดนี่ปักธงบนเวทีนะครับทุกคนผมว่าเท่จัดก็มาดิครับนี่ก็มาดิตึงจัดเอาพี่ไปปักหลังพี่มันก็ไม่เห็นธงนี่น้องเอาไหมเฮ้ยเอาว่ะสร้างเวทีอย่างนี้คือแบบความคิดดีนะเอ้ยว่ามันน่าทำกิจกรรมนะกิจกรรม clan แบบใครที่มีแบบความคิดดีๆมาทำเวทีมันน่าทำนะนี่เดี๋ยวพี่ขอจดไว้ก่อนนะครับส่วน clan พี่ใครอยากเข้าบ้างและใครอยากเข้า clan พี่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวพี่อาจจะเปิดรับคนเข้า clan นะเร็วๆนี้น้องๆคนไหนที่ฝีมือตึงๆอยากมี clan เข้าก็สามารถมาเข้า clan พี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะเปิดรับนะครับเร็วๆนี้นะเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการเข้า clan พี่จะอธิบายอีกทีนะครับไว้มีโอกาสดีๆก่อนไว้แบบจะเปิดรับก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกนะท่านผู้ชมมีผู้สาวอีกแล้วโอ้โหถ้าผมแบบทำคอนเทนต์จีบสาวนะใครอยากดูคอนเทนต์จีบสาวเต็มๆบ้างท่านผู้ชมผมอยากรู้จังถ้าใครอยากดูคอนเทนต์จีบสาวเต็มๆสามารถคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำ EP 2ให้ ผมว่าต้องมีคนอยากดูบ้างเลยผมว่าอยากทำเหมือนกันนะครับมันสนุกดีนะ ส่วนคลิปนี้ก็ดู2คนนี้แอคไปหน่อยละกันนี่ตึงจัดขอลงมาแล้วนะครับงั้นผมว่าเราเปลี่ยนห้องกันเลยดีกว่านะครับห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณเจ๊มอมแมมมากนะครับที่แบบให้เกียรติมาแบบออกช่องผมนะขอบคุณมากจริงๆนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่ห้องหน้าครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่4กันแล้วนะครับซึ่งเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะของวันนี้ห้องที่4ก็มีคนตึงจัดเลยท่านผู้ชมดีมีหัวค้างคาวมีกล้ามทองโอ้โหตึงเกินไปหรือเปล่าห้องนี้ตึงจริงนะครับท่านผู้ชมข้างหลังก็มีหัวจิ้งจอกอีกคนอ่ะโอ้โหเกินถ้าพี่จะตึงกันขนาดนี้ผมไม่กล้าปักธงแล้วเนี่ยกลัวสวนปักขึ้นมาทำไงเนี่ยอยากเห็นธงที่3ธงที่4อ่ะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับห้องนี้อยากเห็นนะครับที่3มันได้เห็นอยู่แล้วเลยเพราะผมมา3คนไงปักธงมากับน้องฟิล์ม T2N นะครับขั้นเป็นพันเลยนะคนนี้ผมบอกเลยตึงจริงเบบีอีกแล้วว่าทุกคนทำไมเขาชอบตั้งชื่อเบบีกันวะมันน่ารักดีนะผมก็เข้าใจมันน่ารักแต่เขาตั้งกันเยอะนะเบบีอะเปลี่ยนจากเบบีมาเป็นเด็กพี่ดีกว่าเอ้ย มุกนี้ได้ป่ะทุกคนเอาเรื่องนะครับผมคิดมุกได้ด้วยว่ะวันนี้คือแบบสมองมันเริ่มมาว่ะทุกคนเรื่องจีบหญิงเนี่ยอ่านคอมเมนต์น้องๆเยอะไงงั้นเดี๋ยวห้องนี้เรามาแกล้งคนในโซนดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพิมพ์ว่าปักนะครับให้น้องฟิล์มปักนะแบบทำเป็นขอปักธงจากคนอื่นอะไรเงี้ยปักหน่อยปักหน่อยปักหน่อยฟิล์มปักหน่อยเป็นขอปักธงนะครับมาดูกันนะครับนี่ปักธงแล้วเอาดีอย่างตึงทำทรงไม่มีปักธงนะครับขอปักธงจากคนอื่นเอาอะท่านผู้ชมแบบคนมามุงกันเต็มเลยอะพอแบบผู้สาวปักธงมามุงกันจังเลยโอ้โหเกินไปหรือเปล่าที่ผมปักไม่ค่อยจะมามุงกันเลยนะ ตอนนี้คนในโซนคิดว่ามีแค่1ธงนะครับท่านผู้ชมแต่เขายังไม่รู้นะครับว่ามีอีก2ธงที่ยังซ่อนอยู่นะเราก็มาทำเป็นให้หัวใจน้องฟิล์มก่อนนะครับแบบทำแบบไม่ได้มาด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับแบบ เอาดิหานะผมบอกเลยเดี๋ยวพอเราปักธงอะอ้าวอันนี้จำได้อีกเฮ้ยโอ้โหผมกำลังจะคิดเลยว่าหามากครับผมปักอันนี้จำได้คือแบบจบเลยนะเอาจริงดิจำได้เหรอโอ้โหมีน้องๆ FC ผมจำได้นะครับก็น้องก็น่ารักเกินจำพี่ได้ด้วยอะ ผมจะดีใจหรือเสียใจดีครับท่านผู้ชมมีคนจำผมได้ตอนผมอัดคลิปจะลงนะครับคือแบบโอ้โหกำลังจะสนุกเลยอะขอบคุณน้องๆมากนะครับที่จำพี่ได้นะน่ารักมากเลยงั้นพี่ว่าพี่ปักธงเลยดีกว่าไม่ต้องลีลาละเอาละทุกคนปักธงเลยครับ นี่3ธงตึงๆไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณน้องๆ FC ทุกคนมากนะครับที่จำพี่ได้นะส่วนใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมไปคอมเมนต์เวลานะทุกคนแบบหลายคนแบบพิมพ์ผิดนะคอมเมนต์เวลาก็คือคอมเมนต์เวลาในคลิปนะครับว่าตอนนี้กี่วินาทีกี่นาทีนะครับเพื่อจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรตอนกิจกรรมพี่ถึง 50,000 sub นะครับน้องๆตอนนี้ก็เกือบจะถึง 30,000 sub ละไวจัดพี่บอกเลยไวจริงนะพี่ยังตกใจเลยอะน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรก็ต้องดูไว้จบนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ถูกนะบางครั้งพี่อาจจะมีคำถามนะแล้วพี่ก็อาจจะจดชื่อไว้ว่าใครตอบคำถามพี่ถูกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อจะได้แยกคนที่แบบเป็น FC จริงๆออกนะครับมันจะสนุกกว่านะครับเพื่อแบบแจก FC จริงๆแล้วอะส่วนวันนี้พี่ว่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่ดูกันถึงตอนจบเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมงั้นผมโอมี่ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ